Down in the chimney, it's me and my baby. We're all going crazy, bug jumping and having fun. Down in the chimney, it's me and my baby. We're all going crazy, bug jumping and having fun.
กลับเข้ามาสู่ช่วงกูรูเมนูเด็ดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาหารญี่ปุ่นที่จะบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนรอคุณผู้ชมอยู่และเมนูนั้นคืออะไรคะเชฟ
ซูชิครับผมแซลมอนซูชิครับ
อ๋อแซลมอนซูชิด้วย
special ครับผม
ส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะชอบทานปลาแซลมอนมาก
ใช่ครับ
แล้วเมนูนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมอะไรบ้างคะเชฟ
จะมีไข่กุ้งครับผม
ค่ะ
แซลมอน
ค่ะ
มายองเนส
มายองเนส
หอมหัวใหญ่
ค่ะ
ต้นหอมญี่ปุ่นเกลือพริกไทยครับ
ค่ะ เกลือพริกไทยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับโอเคครับ
อย่างแรกเลยคือ
คือซูชิเอาโนรีวางครับ
อ๋อ เป็นสาหร่ายนะ
ครับสลายอย่างนี้
วางลงไปแล้วก็เป็นข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่นครับ
ข้าวนี่เป็นข้าวญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยนะคะเชฟข้าวอื่นเลยไม่ได้เลย
ครับผมครับ ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้นะ จะไม่อร่อยรสชาติไม่เหมือนข้าวญี่ปุ่น
จะไม่อร่อยใช่ ครับผม
หาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าก็มี
ครับผม
อืม
ที่เมืองไทยเราก็ปลูกได้แล้วครับ
อ๋อจริงเหรอคะที่ไหนคะจังหวัดอะไรคะ
ครับผมทางเหนือครับผมทางเหนือ
อ๋อทางเหนือปลูกได้แล้วด้วยโอ้โห
ครับผม
คุณผู้ชมคะทำกันได้ง่าย ๆ แบบนี้นะ วันนี้เมนูอาหารญี่ปุ่นใครที่ชื่นชอบซูชิห้ามพลาดเลยนั่งอยู่หน้าจอทีวีเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเร็วมากอย่างต่อไปคือยังไงคะเชฟ
นี่ครับ ครับผม ต่อไปก็เอาไม้ไผ่วางแล้วก็กลับข้าวลงไป
อ๋อ อ๋อต้องกลับด้านเอาข้าวลงไปนะเอาสาหร่ายขึ้นมา
ครับผม ครับผม แล้วผมแล้วก็ส่วนที่ปรุงครับผม
ค่ะ
เกลือพริกไทยครับ
อ๋อเป็นเกลือพริกไทย
ครับผมใส่ต้นหอมครับ
ค่ะ ค่ะ ต้นหอมด้วย
ครับผมต้นหอมหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ค่ะ
ครับผม ไข่กุ้งครับ
ไข่กุ้งค่ะ
ตามมาด้วย
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ทานไม่ได้เลยนะอันนี้เนื้ออร่อยปลาแซลมอนนี่แบบว่าสดๆนะคะที่อร่อยอร่อยเขาดูยังไงคะเชฟ
ครับผมขาดไม่ได้เลยครับ ดูที่เหงือกแล้วก็ที่ตาครับผม
เหงือกและตา
ครับผมเหงือกสีแดง
ตาต้องใสเหงือกต้องแดง
ใส ครับผม
อ๋อ จะสดๆเลยนะ
ครับผมใส่มายองเนสครับ
ใส่มายองเนสลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเลือกกันดีๆนะคุณผู้ชมเลือกไม่ยาก
ครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเชฟ พอเข้ากันปุ๊บ
ครับผมแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้
เราก็เอามาวางด้านใน
ครับผม
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ครับผม ด้านในเราก็
ค่ะค่ะ อ๋อ แบบนี้ และหลังจากนั้นเราก็จะม้วนๆใช่ไหมคะเชฟโอ้วิธีการม้วนนี่แหละค่ะน่าตื่นเต้นมาก
ครับผมแล้วก็ม้วนครับ ครับผม
เพราะว่าแอปว่าถ้าคนม้วนไม่เป็นนะเชฟ คือจะต้องไม่ค่อยกลมแน่เลยอ่ะขนาดอาจจะผิดไซส์ได้
ครับผม ครับผมเราเราเรามีวิธีการทำ
มีวิธีการทำด้วยนะ
นะครับแล้วก็ดึงมา
อ๋อ แล้วต้องดึง
ครับผมดึงแล้วก็เปิดดูครับ
อ๋อแล้วก็เปิดดูด้วย
แล้วก็ม้วนไปอย่างนี้
อ๋อ
แล้วกลิ้งไปครับผม
ค่ะ
พอกลิ้งกลิ้งไปเสร็จแล้วนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะเชฟอย่างนี้
ครับผม แล้วกำนี้ครับ
กำอย่างนี้เลย
ครับกำม้วนนี้ก็กลมแล้วครับนี้
อ๋อ
ใช้มืออัดตรงนี้ครับผมอัดหน้าอัดหลังครับ
หาหน้าหลังอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม
นี่ครับผม
อ่า หลังจากนั้น
ครับผม
นี่คือยังไม่เสร็จนะ แต่ใกล้จะเสร็จ
ครับผมยังไม่เสร็จ ครับผมใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ครับผมแล้วเราก็ตัดครับ
อ๋อ เราต้องตัด
ครับผมตัด
ตัดตรงกลางก่อนนะคุณผู้ชมอันนี้คือมีดประจำกายเลย
ครับผม ครับผมนี่อย่างญี่ปุ่น
โอ้เชฟตัดได้คล่องแคล่วมากเลยค่ะ
ครับผม นี่ครับ
คือถ้าแอปเปิลตัดเนี่ยอาจจะไม่เป็นชิ้นก็ได้นะ
ครับผม
อาจจะมีแบบว่าขาดขาดเป็นลอยๆได้นะ
ครับผม นี่ครับ
โอ้แบบนี้เองอะ
ครับผม
ดูเหมือนจะทำแบบว่าไม่ยากนะคุณผู้ชมแต่แอปเปิลว่าสำหรับแอปเปิลเองคงยากอยู่
ครับผม ครับผม ใช่แล้วครับ
แล้วยังไงต่อคะเชฟ ต้องคลุกอะไรไหมคะ
ครับคลุกครับผม
อ๋อต้องคลุก อันนี้แอปเปิลเดาต้องเดาไม่ผิดแน่นอน
ครับผมหรือถ้าถ้าหากว่าถ้าหากว่าเราไม่คลุกนะครับเราก็
น่าจะเป็นไข่กุ้ง ค่ะ
ก็เอาตัวนี้ตักโรยก็ได้ครับผม
อ๋อเหรอคะตักโรยก็ได้ด้วย
ครับผม
อ๋อ
เป็นอีกแบบวิธีหนึ่งครับ
อ๋อ
ครับผม
เป็นวิธีที่ดูดีมากเลยนะมีโรยด้วยอ่ะ
ครับผมส่วนที่จะจะคลุกก็ได้ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ใช้กลิ้งนะครับ
อ่าคลุกปุ๊บแล้วก็วางในจานปั๊บ
ครับผม
แล้วก็ทานลงปากปุ๊บทันที
ครับผม
เพราะว่าอร่อยนี่เอง
ครับผม
อ๋อ แล้วก็ค่อยคลุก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 กับไข่กุ้ง
ครับผม
อ๋อ
ส่วนที่ตัวนี้ตัวที่ไม่คลุกครับจะต่าง
ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยแค่นี้เองคะเชฟ
ครับผม ครับผม
เสร็จแล้ว
ครับผมง่ายครับ
เร็วมากอ่ะดูเหมือนง่ายมากแล้วก็เร็วมาก
ครับผม
แต่เปิ้ลเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมที่ทำอาหารอยู่บ่อยๆนะแป๊บเดียวทำเป็นแน่นอน
ครับผม
แต่ถ้าอยากทานอร่อยอร่อยมาหาเชฟสยามได้เอ
ครับผม
อ ที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะคะเชฟแค่นี้เอง
ครับผม ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมหน้าตาเป็นอย่างนี้
Every day I wake up thinking of you. You make it all clear to me just a little, get up, just a little, come on. I always knew you'd make it somewhere. Pushing it for the top, you never can stop. Enjoy the ride. And you know.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะหน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมคะสำหรับซูชินะคะ ทานกันง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ ทานกันที่บ้านได้เลยค่ะ จะบอกว่ารสชาติอร่อยไม่ต้องไปซื้อเลยแหละ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนกันละกันเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเชฟสยามนะคะเขายังมีเมนูอาหารญี่ปุ่นรอคุณอยู่อีกหนึ่งเมนูค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงหน้าค่ะ กับจานเด็ดเมนูโปรดค่ะ
In the chimney, it's me and my baby. We're all going crazy, bug jumping and having fun. Down in the chimney, it's me and my baby. We're all going crazy, bug jumping and having fun.